ครับอยู่กับผมฮีงกี้ ลิ้นซิ่งนะฮะตอนนี้เราก็ เริ่มรวมตัวกันที่โรงเรียนหน้าโรงเรียน นนเจริญนะครับ รวมตัวกันไปที่ ว่านโพไซทอง ตำบลละเวียอำเภอประโคนชัยครับจังหวัดบุรีรัมย์ครับ นี่สรอใส่ขาปานนะครับโอ้โหเท่แรง อะไร กินมังเธอถือจะมาละลายหมดแล้วน่ะ ปากซอยถึงหลังซอยนี่ไม่กินสักหยดเลย
ไปแล้วค่ะ อันนี้เออ
ยี่
แม่พี่พูดพาเรียก
ไม่พูดมาเนี่ย ว่าไงครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไอ้
ไปไหน
ฮะ
ไปไหนคะ
ไปเอ่อไปทำบุญค่ะ
อุ้ยไลฟ์สดเด้อ
ไลฟ์สดไลฟ์สดคือไหม
ว่าขึ้นแล้วสองร้อยคนเนาะ
สวัสดีคนดูนะครับ
ไอ้ตอนแรกคือมาเอ้ยไอ้นุ้ยทมทม ก็เลยเอาสีไปพ่นก็เลยเลิกแล้วเลยตัวเองด้วยจบ
เสียตั้มมาแล้วเสียตั้ม โอ้พวกเสนุ่มก็มาได้นี่ เขามาทางประโคนชัยแน่นอนเลย มาทางภาชีอ่ะ เอาเอาเอามาตัดหน่อยมาตัดหน่อยสิ นี่ครับใครสนใจติดต่อลิงได้ครับลิงลืมแบบให้นะครับพี่น้องโอ้ช่างเอี่ยวครับช่างเอี่ยวลืมแบบให้ รถใครยางรั่วเนาะ นี่นะครับน้องบักนาวมา รถไปจำยางรั่วบ่ โอ้ใส่อีกแล้วนี่ใส่อีกแล้วซักยังนี่ โอ้
แมนเลสซิ่งครับ
แล้วก็เลยทั่วเปิดเพลงเอา
โอ้พ่อ ฮะ
เปิดเพลงไง
มันติดติดลิขสิทธิ์เขา
เอาให้เขาปีนให้เหมือนเลยข่อยสิไล่ผู้เดียว
อุ้ยคนไรเนี่ย โอ้ยลมแตกแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ เฮ้ย โอ้ย
รอเอวันนะ รอเอวันนี่ท้ายมือละร้อยคลิปฝุ่นอยู่นี่
ไม่กล้าให้สีม่วงวะ นั่งงั้นแต่ก็ขี้แตกหรอก
รู้รู้อยู่หมดไง
ดินไม่สะอาด
เฮ้ยเอ็งน่าถุงมาไหม
ทุ่งอะไร
ถุงถุงยางนี่แหละ
เอามาไหม
เอาไปห่อลงทานที่บ้านที่บ้าน
เออ โย่
หน้าวัดนนท์เจริญนะ
พูดมากโอ้ เดินไปเดินไป สับเลอเต้นให้ดูหน่อยวะ เนี่ยเนี่ยเต้นให้ดูหน่อยเร็ว เร็ว เร็วเต้นให้ดูหน่อยเร็ว
นี่อันนี้รถใคร
รถ
ทำไมมีผู้สาวมาได้
รถไอ้เซ็ก นี่เจ้าของรถมาแล้ว ว่าไงครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเสียมิมล้อเหล็กครับ
คุณแม่ คุณแม่โดนทิ้ง
สวัสดีค่ะรถคุณแม่ยางรั่วค่ะ
ไปบ้านไหน
โอ้นู่นไปนู่นใส่ใส่ในเครื่องนึงใส่เต็มรถซี่ซี่ซี่หน่อยได้ใส่เครื่องเดียวไปไปไล่สลุยเอา
ใช่อยู่ไหน
ใส่ไอ้ใส่ยูหุ่นเนี่ยยูไอ้เนี่ยอ่ะเจ๊กเจ๊กอ่ะ
เอาแล้วทำไมไม่ปะตรงภาชีล่ะ
แต่เลยใส่แล้วก็ขึ้นพ่อก็เลยว่ามาที่รีบมาย่านเข้าไปก่อน
นี่ครับเราก็มาตั้งขบวนกันที่นี่นะฮะ นี่ครับสาวอุดมเซเว่น <laughs> จอมวิจารณ์เซเว่น ไหนว่าไม่ว่าง เนี่ย บังคับ
ให้ยกเลิกงานที่บ้าน ไปหาคันอื่นไปแท ควรจะยอม
โอ้ นี่ครับเบอร์โทรรถแห่นะพี่น้อง เฮ้ย มาได้ไงเนี่ย แกะออกแกะออก นี่ครับจะหกหกเลยเยอะ ว่าดูแสงดินมาน่าเกลียด นี่ครับมือมิกมือมิก
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวยูทูบ
สวัสดีครับท่านประธาน
โอ้ท่านประธานมาเยี่ยมชมงานไปพาเดินดูงานหน่อยครับ อันนี้เขาจะไปรวมเขาจะออกไปทางไหนครับท่าน
โอ้ตากล้องตากล้องนี่ไม่ถอดชุดเลยนะตากล้องเลย ชุดไม่ถอดเลยนะพี่น้อง ครับเบื้องหลังการถ่ายรูปนะครับ เอาครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ